สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เฟื่อง หนูจะมาสัมภาษณ์ท่านนะคะ ในฐานะที่ท่านได้มาฝึกอบรมกรมนรุ่นพคบแปดของเรารุ่นนี้นะคะ ในฐานะที่ท่านเป็นทหารนะคะ ท่านมีความคิดเห็นยังไงในการที่เรามาอบรมในครั้งนี้บ้างคะ
ก็มันก็มีปัญหากันมาเล็กน้อยมันก็มันก็ต้อง ต้องปล่อยวางบ้างนะอะไรมันจะกระทบกระทั่งกันบ้างก็ก็ปล่อยมันนะเพื่อให้หลักสูตรนี้มันมันไปได้ มันไปได้แล้ว คุณภาพมันจะดีเอง ขออย่างเงี้ย
ค่ะ
นะขอให้ลดทิฐิลงบ้างอะไรนิดๆหน่อยก็ปล่อยปล่อยวางไปนะ
ค่ะ
ท่านเองนะแล้วหลักสูตรเราจะไปได้ดี
ค่ะ
เราว่าแต่มาเพราะเรามากันหลายกลุ่มวิชาชีพด้วยกัน
ค่ะ
นะครับผมว่ามันมีประโยชน์หลักสูตรมีประโยชน์มาก
ค่ะ
นะครับพอมาได้หลายกลุ่มวิชาชีพ
ค่ะ
ยอมรับว่าหลักสูตรนี้มีประโยชน์มีประโยชน์จริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เฟื่องมากนะคะพี่เฟื่องเอ่อท่านก็เป็นทหารอยู่ที่ เอ่อดอนดอนเมืองนะคะตัวส่วนตัวดิฉันเองก็เป็นเอ่อประชาชนคนหนึ่งอยู่ที่ดอนเมืองอะค่ะแล้วก็ได้มาอบรมพคบแปด ด้วยกันนะคะเอ่อดิฉันก็อยากจะออกความคิดเห็นบ้างค่ะคืออยากจะบอกว่าจากใจจริงเลยนะคะ ดิฉันขอขอบคุณพคบที่ทำให้ดิฉันมารู้จักทุกๆท่านค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ